ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิศรานิยายเสียง ช่องของนิยายหลากหลายรสชาติ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิยายเรื่อง เพลิงสวาทเจ้ามาเฟีย ประพันธ์โดย วรดร ให้เสียงบรรยายโดย พิศราญ บทที่ 22 สายตาเย็นชาปลายมองไอ้หนุ่มรูปหล่อที่นั่งสงบข้างตัวบุตรสาว เขาอยากจะกระชากร่างบุตรสาวให้ออกห่างไอ้วายร้าย ติดตรงที่ว่าสองมือของเธอถูกกุมไว้แน่น แสดงออกว่ามันจะไม่มีทางปล่อยมือนั้นหากไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ ภาษาไทยแปร่งๆ เพราะคนพูดเพิ่งจะหัดก่อนที่จะเดินทางมาประเทศไทย
ฉันไม่มีลูกที่เป็นเพศชาย กองความเคารพของคุณเอาไว้ตรงนั้นเถอะ
เสียงห้าวๆกล่าวปฏิเสธโดยไม่มองหน้าฝ่ายตรงข้าม ลำคอเชิดตั้งตรง จนคุณหญิงสุพิชชารู้สึกเอือมระอาแทน ยายฟ้ามาหาแม่มาลูก เป็นยังไงบ้าง แม่เป็นห่วงมากเลยรู้ไหม เสียงอ่อนโยนของคนเป็นแม่ ฑิฆัมพรจึงปล่อยมือของวิกเตอร์ เธอถลาเข้าไปซุกในอ้อมกอด และสะอึกสะอื้นแผ่วๆ ฟ้าสบายดีค่ะแม่ ฟ้าขอโทษที่ทำให้แม่กับพ่อเป็นห่วง ไม่เป็นไรก็ดีแล้วลูก เห็นฟ้าปลอดภัย แม่ก็สบายใจ
กลับไปได้แล้ววิกเตอร์ แล้วก็ไม่ต้องกลับมาเหยียบบ้านนี้อีก ลูกสาวฉันคนเดียวฉันดูแลเองได้ ที่สำคัญ ฉันไม่อยากฆ่าใครโดยไม่จำเป็น
เสียงห้าวๆพูด ร่างอวบท้วมลุกขึ้นยืนเตรียมตัวจะหนี ไม่อยากทนมองหน้าไอ้หนุ่มที่หยามศักดิ์ศรีให้อารมณ์เดือดดาลมากกว่านี้
เกรงว่าจะไม่ได้ครับคุณพ่อ เอ๊ะ เรียกฉันว่าลุงหรืออะไรก็ได้ ฉันไม่เคยมีลูกชาย คุณพ่อครับ ผมคงทำตามที่คุณพ่อบอกไม่ได้หรอก ที่รักคือภรรยาของผม ผมรับผิดชอบเธอได้ดีพอๆกับที่คุณพ่อดูแล อย่าเลยวิกเตอร์ ฉันไม่ต้องการความหวังดีเช่นนั้นกับคนแบบคุณ ในเมื่อคุณไม่เคยเห็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในสายตา เลยทำอะไรที่มันสร้างความกินแหนงไว้ตั้งแต่เริ่มต้น พวกเราทุกคนคงไม่สามารถเดินหน้าต่อได้ เมื่อมันมีความหวาดระแวงเคลือบแคลงคงค้างอยู่ในหัว เรื่องนั้นผมขอโทษครับ เหตุการณ์มันจวนตัว จนผมคิดอะไรไม่ออก เลยทำอะไรหุนหันไปสักหน่อย ไม่ใช่เรื่องเล็กๆที่ใครๆก็จะลืมกันได้ง่ายๆหรอกนะ ครับ ผมรู้ ผมถึงได้มาด้วยตัวเองนี่ไงครับ ผมอยากจะมากราบขอโทษคุณพ่อและคุณแม่ ใครจะยอมรับแล้วยกโทษให้คนที่ทำร้ายลูกของตัวเองด้วยการฉุดคร่าไปก็ตามใจ แต่ฉันไม่
ประพจน์พูดเสียงกระแทกเขาหมุนตัวเตรียมจะเดินหนีอีกครั้ง คุณพ่อคะ ฟ้ามีเรื่องอยากเรียนถามคุณพ่อค่ะ หลังจากที่ฟ้าถามแล้ว คุณพ่อจะตัดสินใจอย่างไรเกี่ยวกับวิกเตอร์ ฟ้าก็จะยอมรับและทำตามความประสงค์ของคุณพ่อทุกอย่าง เสียงอ่อนๆของบุตรสาวกับแววตาเด็ดเดี่ยวของเธอทำให้ประพจน์ชะงักงัน เรื่องอะไรเหรอยายฟ้า มีเรื่องที่แม่ไม่ควรรู้ด้วยหรือไง
เรื่องอะไรหรือยายฟ้า มีเรื่องอะไรจะถามพ่อ
ขอคุยเป็นการส่วนตัวได้ไหมคะคุณพ่อ ฟ้าไม่อยากให้เรื่องเอิกเกริกมากนัก
ได้สิ อย่าพูดเลยที่รัก ปล่อยให้มันหายไปกับสายลมแห่งโชคชะตาดีกว่า อย่ารื้อฟื้นขึ้นมาอีกเลย ผมหาวิธีเอาเองได้ ผมไม่มีทางปล่อยให้คุณหลุดมือไปเป็นอันขาด เรื่องแค่นี้ผมผ่านไปได้สบายๆ อย่าเป็นห่วงไปเลยครับ
วิกเตอร์พูดเสียงอ่อนๆ เขาไม่อยากให้ฑิฆัมพรงัดเรื่องราวแต่หนหลังขึ้นมา เมื่อมันอาจสร้างความไม่สบายใจให้กับตัวเธอเองและประพจน์ ฟ้ารู้ค่ะวิกเตอร์ แต่ฟ้าอยากให้คุณพ่อเข้าใจเหมือนที่ฟ้าเข้าใจบ้าง บางครั้งที่เราผิดพลาด จนมีปมค้างคาอยู่ในใจ จะเอามาวัดอนาคตของคนอื่นไม่ได้
ครับ
วิกเตอร์ถอนลมหายใจฮึกเฮือก เขาหนักใจแทนฑิฆัมพร เรื่องบางเรื่องสมควรเก็บงำเอาไว้ เพราะมันอาจทำให้ความภาคภูมิใจของคนบางคนลดลง เมื่อเขาแสร้งทำตัวแสนดีมาเนิ่นนาน จนไม่อยากเชื่อว่าจะมีแง่มุมด้านลบอยู่ด้านหลัง และมันน่าอดสูที่ปิดบังคนในครอบครัวเอาไว้
มีเรื่องอะไรกันหรือวิกเตอร์ ให้แม่รู้เพิ่มขึ้นอีกคนได้ไหมล่ะ
คุณหญิงสุพิชชารับรู้ความกังวลของบุตรสาวผ่านสีหน้าอมทุกข์ของเธอ จึงเอ่ยปากถามชายหนุ่มด้านข้าง เมื่อเขาอาจจะรู้ความลับที่ฑิฆัมพรปิดบังไว้ ไม่ยอมให้เธอร่วมรับรู้ด้วย
คุณแม่รอถามทั้งสองคนดีกว่าครับ มันเป็นเรื่องส่วนตัว ผมขอไม่ยุ่งได้ไหมครับ ตามใจตามใจ มีเรื่องลับลมคมในนะสองพ่อลูกนั่นนะ เรื่องอะไรกันไม่ยอมให้แม่รับรู้ด้วย
เธอเปรยลอยๆ ไม่ได้ติดค้าง เพราะในเมื่อเขาไม่อยากให้เธอรู้ คงเป็นเพราะความห่วงใย
จะเอายังไงต่อไปกับอนาคตล่ะวิกเตอร์ คิดไว้บ้างหรือยัง
เสียงเอื้ออารีของสาวสูงวัยที่เธอเป็นมารดาของผู้หญิงที่เป็นดั่งลมหายใจ วิกเตอร์ยิ้มกว้าง พูดเสียงภาคภูมิ เพราะเขามั่นใจว่าจะทำได้อย่างที่ตั้งมั่น
ผมขอดูแลนางฟ้าแทนท่านทั้งสองจนชั่วชีวิตที่เหลือ จะไม่ทำให้เธอเสียใจหรือผิดหวัง ถึงผมจะไม่ใช่คนดี และเป็นคนแย่ๆในสายตาคุณพ่อ แต่ผู้ชายคนนี้มีรักเดียว คือนางฟ้าลูกสาวของท่านแค่นั้น ผมไม่พูดพล่อยๆให้คุณแม่หรือใครเชื่อ ผมขอพิสูจน์ด้วยความจริงจัง ขอแค่คุณแม่กับคุณพ่อให้โอกาสผมบ้างแค่นั้นครับ จ้า แม่ไม่มีอะไรหรอก แล้วแต่ยายฟ้ากับคุณพี่เขา ว่าไงก็ว่าตามกัน แม่ไม่ได้เป็นคนไปอยู่กับวิกเตอร์เสียหน่อย ยายฟ้านั่นเป็นคนที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับวิกเตอร์ ยายฟ้าต้องเป็นคนตัดสินใจเอง คุณพี่ก็แค่เป็นห่วง เพราะวิกเตอร์เริ่มต้นไม่ดีเท่าไหร่นะจ๊ะ ผมขอโทษครับที่ทำแบบนั้น แต่เหตุการณ์มันฉุกละหุก จนผมคิดอะไรไม่ทันจริงๆ ทางเดียวที่หยุดนางฟ้าได้ก็คือการทำเช่นนั้น ก็ลูกสาวคุณแม่ใจแข็ง ไม่ยอมลดราวาศอก หรือเปิดทางให้ผมได้คิดสักนิด ไม่ว่าผมจะทำอะไรในสายตาของเธอ ผมดูย่ำแย่เสมอ ผมเพิ่งจะมารู้ความจริงว่า เป็นเพราะตัวผมเองที่ทำให้เธอผูกใจเจ็บจนถึงตอนนี้ ผมไม่โทษเธอหรอกครับ นอกจากโทษโชคชะตา เมื่อพระองค์ท่านกำหนดให้ผมมาเป็นคู่กับนางฟ้าแล้ว ไฉนท่านถึงเพิ่มบททดสอบให้ผมมากนัก แต่ละอย่างที่พระองค์กำหนดขีดเขียนไว้ ล้วนแล้วแต่ทำให้ผมแทบไปไม่เป็น
วิกเตอร์กับยายฟ้าเจอกันมาก่อนหรือ
ครับ นานมาแล้ว นานจนผมจำเธอไม่ได้เลย เธอเปลี่ยนไปราวกับคนละคน แต่เธอจำผมได้อย่างแม่นยำ
ใช่ใช่ เมื่อก่อนยายฟ้าอวบอันตามประสาวัยรุ่นนะพอโตขึ้นมากลับผอมเป็นกุ้งแห้งเชียว
ไม่หรอกครับ แบบนี้หรือเมื่อก่อน นางฟ้าก็คือนางฟ้า
วิกเตอร์หวนนึกถึงเด็กผู้หญิงรูปร่างอวบอัดที่มาวนเวียนวอแวอยู่ใกล้ตัว จนเธอค่อยๆหายไป เมื่อเขาสนใจสิ่งอื่นๆมากกว่า พอรู้ตัวอีกที เธอก็หายลับเข้ากลีบเมฆจนยากที่จะไปตามหา แม่ว่าแล้วยายฟ้าต้องมีใครในใจอยู่แน่ๆ ในเมื่อยายฟ้าไม่เคยมองผู้ชายคนไหนเลย นับตั้งแต่หนีไปเรียนที่อังกฤษ ทุกวันมีแต่เรียนกับเรียน กับพ่อฮิวก็เรื่อยๆ มาตกลงปลงใจแต่งงานกันปุบปับ จนแม่เองก็ยังแปลกใจ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะวิกเตอร์เองหรอกหรือที่ทำให้ยายฟ้าไม่มีสายตามองผู้ชายคนไหนเลย แม่เองก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย เธอกล่าวยิ้มยิ้ม ความที่เป็นผู้หญิงเหมือนกัน จึงแอบกังวลใจลึกๆ ว่าฑิฆัมพรจะมีความคิดเบี่ยงเบนทางเพศ เพราะเธอไม่เคยมีผู้ชายคนไหนเข้ามาในชีวิต แถมสายตาที่มองเพศตรงข้าม มันว่างเปล่าไร้ซึ่งความชื่นชมตามวิสัยของผู้หญิง เธอโล่งใจได้ เมื่อฮิวเข้ามาในชีวิตบุตรสาว แม้จะมองออกว่าลูกสาวตัวเองไม่ได้คิดเกินเลยกับฝ่ายตรงข้ามเลยก็เถอะ แต่มันก็ยังดีว่าฑิฆัมพรจะจมอยู่กับความเงียบเหงาเพียงลำพัง
ครับ เพราะความคึกคะนองในวัยหนุ่มทำให้ผมทำสิ่งไม่ดีกับนางฟ้า จนเป็นสาเหตุให้เธอจงชังผมตั้งแต่ครั้งแรกที่ย้อนกลับมาเจอกันอีกครั้ง
โอ้โอ รักฝังใจ ใช่ไหมวิกเตอร์
ประมาณนั้นเลยครับ แต่เธอฝังใจกับความเจ็บปวด จึงไม่ยอมรับผม เมื่อผมหันมาสนใจเธออีกครั้ง ครั้งนี้เลยเป็นผมที่ต้องคอยตามตอแยเธอ ทั้งๆที่ผมยังไม่มั่นใจตัวเองเลยด้วยซ้ำว่า ผมคิดอะไรกับเธอ รู้แค่ว่าผมไม่สามารถปล่อยเธอให้หลุดมือ หรือไม่ได้เห็นเธออยู่ในสายตาได้ เพราะฉะนั้นผมจึงยอมไม่ได้ เมื่อเธอประชดผมด้วยการตกลงแต่งงานกับคนอื่น
เหมือนกันทั้งพ่อทั้งลูก เจ้าคิดเจ้าแค้น คุณพี่ก็เหมือนกัน สมแล้วละที่เป็นพ่อเป็นลูกกันนะ คุณหญิงพูดถึงคนสองคนที่เธอรักยิ่งกว่าสิ่งใด น้ำเสียงแฝงความรักไว้เต็มเปี่ยม
ฟ้ามีเรื่องอะไรจะถามพ่อเหรอ
เสียงเคร่งๆของชายสูงวัยถาม เมื่อทั้งสองคนทรุดนั่งบนโซฟาบุนวมเนื้อนุ่ม โดยที่นั่งเผชิญหน้ากัน เรื่องที่ฟ้าจะถาม ฟ้าไม่ได้ละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวคุณพ่อเลยนะคะ ฟ้าแค่อยากรู้ความจริง ฟ้าอยากแก้ไขสิ่งผิดพลาดบางเรื่องแค่นั้นเองค่ะ เธอออกตัวเสียงอ่อยๆ ไม่ได้อยากรื้อฟื้นความหลัง แต่แค่อยากแก้ไขสิ่งที่เคยพลาดพลั้งในอดีตของคนเป็นพ่อ และอยากให้ท่านไปขออโหสิกรรมกับคนที่ล่วงลับไปแล้ว จะได้ไม่ติดค้างต่อกัน จนต้องไปชดใช้ในชาติภพอื่น
เรื่องอะไรกันนะดูเหมือนว่าจะมีเงื่อนงำน่าดู ฟ้าถึงทำท่าทางเคร่งเครียดแบบนั้นนะลูก
ประพจน์พูดเสียงเคร่งขรึม เมื่อมองเห็นแววกังวลในดวงตาของบุตรสาว เรื่องตั้งแต่ฟ้ายังไม่เกิด คุณพ่อพอจะนึกออกไหมคะ เธอเกริ่นนำเพื่อให้ท่านยอมเปิดใจ
เรื่องตั้งแต่ฟ้ายังไม่เกิดเลยหรือลูก แล้วลูกไปรู้มาจากไหนกันล่ะ เกี่ยวกับพ่อด้วยหรือยังไง
เป็นครั้งแรกที่ประพจน์ไม่มั่นใจในคำถาม เมื่อท่านถามบุตรสาวไป เรื่องราวแต่หนหลังที่ท่านเองก็พยายามลืมเลือน เมื่อมันเป็นปมที่ทำให้ท่านไม่อยากนึกถึง ความเลวในวัยหนุ่มที่ท่านฝังกลบไปพร้อมกับลมหายใจของผู้หญิงคนหนึ่ง ท่านพยายามจะลืม แต่ไม่เคยลืมได้เลย เพราะตัวเองชั่วช้าเลวทรามจนไม่น่าให้อภัยท่านเอง เพราะความอยากได้อยากมีจึงทำทุกวิถีทาง ถีบตัวเองมายืนอยู่ตรงจุดนี้เธอเป็นทางผ่านที่ฉุดให้ท่านตกต่ำ ท่านเองก็ไม่ได้คิดจริงจังกับเธอตั้งแต่ต้น มันเป็นแค่อารมณ์รักสนุกชั่ววูบ แต่มันกลายเป็นตราบาปในหัวใจท่านเรื่อยมา ถึงจะพยายามวิ่งหนีเงาอดีตนั้นเท่าไหร่ ดูเหมือนว่ามันกำลังติดตามเข้ามาใกล้จนเกือบจะถึงตัว ข่าวดี หนังสือเสียงเพลิงสวาทเจ้ามาเฟียเรื่องเต็ม วางจำหน่ายในเม็บมาร์เก็ตแล้วนะคะ ราคา 259 บาท มีเนื้อหาแบบเข้าถึงอารมณ์กว่า รับประกันความฟินจุกๆแน่นอนค่ะ ใครอดใจรอไม่ไหว สามารถเข้าไปอุดหนุนเป็นกำลังใจกันได้เลยนะ เจอกันอีกทีทุก 10 โมงเช้าของวันอังคาร พฤหัสบดี และวันเสาร์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ